สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี อีลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ผมมาพอกับช่องชิต เมืองอาจ ชาแนล คือเก่าครับพี่น้องมานี่ หายหน้าหายตาไปโดนแล้วครับบ่ได้ reaction โอ้ประมาณ ห้าหกเดือนแล้วครับ วันนี้ ผมก็สิมาบอกเรื่อง น้องใหม่นะครับน้องวันใหม่น้องวันใหม่ เดี๋ยวนี้กระแสกำลังมาแฮงนะครับน้องวันใหม่ จากมือแรกที่ บอสโจได้รับเข้ามานะครับบอสโจก็ได้บอกได้ว่า เด็กคนนี้มี มีของครับ เด็กคนนี้มีของแล้วก็ เกิดมาเป็นเกิดมาเป็นศิลปิน บอสโจได้พูดบอกนะบ่ได้บอกไว้บ่อยเหมือนนั้นเนาะครับเมื่อที่ออดิชั่นนะครับ ก็ ผ่านมาก็สิ หลายเดือนแล้วนะครับ มาช่วงนี้นะครับมาช่วงนี้น้องก็ได้ กำลังมีกระแสนะครับกระแส แรงขึ้นมานะครับ เพราะว่า มีอีหลาน้อยเฮานะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาได้ ผลักดันเนาะครับ เรียกว่าผลักดันเนาะครับ น้องวันใหม่ได้ ได้ไปอยู่ นอนบ้านพี่สาวนะครับ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำให้น้องวันใหม่ก็มีกระแสดังขึ้น แรงขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ คือ พ่อการชัยนะครับพ่อการชัยเป็นคนจีบ ผลักดันน้องวันใหม่ครับ จากการทายนะครับทายคลิปนะครับ ดันน้องวันใหม่ คนอื่นทายกับบ่มีมันบ่มีกระแสนะครับแต่ว่าพอการชัยทายนี่ ยายไล่นี่ทายแล้วมีกระแสนะครับ แล้วก็ น้องก็ อายุสิบสามปีแล้วนะครับสิบสามปีแต่ว่าหุ่นสูงใหญ่ครับเกิน อายุ เกินอายุนะครับ ช่วงนี้ ได้จับคู่กับน้องกับน้องอุ๋งอิ๋งครับกับอีหลาเฮาครับได้ไปเที่ยวบ้าน อีหลานะครับ ได้ไปไล่สด น้ำ เอื้อย ไปไปจับปูจับปลานะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปตามคลิปตาม คลิปพอนนคลิป หลายๆคนนะครับที่ลงนะครับลงนะครับ ก็ เป็นวาสนาของอีหลามันไม้นะครับที่ มีเอื้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นไอดอลแล้วก็ เอื้อยอุ๋งอิ๋ง ซอยพัดผลักดันเนาะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับเมื่อคืน น้องวันใหม่ก็ได้ รับเชิญนะครับรับเชิญไปที่ ไปแสดงที่ สระบุรีนะครับแกงค่อยนะครับขึ้นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เมื่อคืนน้องวันใหม่นี่ก็ ช่วงคอนเสิร์ตนะครับ ออกมา ก็มีโชว์ของเจ้าของนะครับ ลองสองก่อนนะครับสองก่อนล่ำ สุดยอดเลยครับ พ่อแม่ก็สิเคยสิเห็นตามคลิป หลายๆคลิปแล้วครับ แต่ว่า พ่อแม่หน้าเวทีนี่มาขอได้รูปเซลฟี่นำ หลายหลายบักหลายเลยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้วคลิป คลิปภาพเป็นคืออีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับคล้ายๆกัน เพื่อนกับเป็นที่มือที่ว่าแจ้งเกิดนะครับแจ้งเกิดของน้องวันใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ ที่สระบุรี ก็ แอดมินก็ได้ จับตาเบิ่งตั้งแต่มื้อแรกมาแล้วครับสำหรับน้องวันใหม่นี่เป็นคนที่หน้าตาดีเนาะครับสูงสูง สูงยาวนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เอ่ยเอ่ยปาก มาอยู่กับเอื้อยเนาะแต่มื้อแรกนะครับนี่ ทำให้ ชีวิตโคจรมาหากันนะครับ มา สนิทสนมกัน ไปบ้านอีหลาเนี่ย อุ๋งอิ๋งได้ไปนอนอยู่ ห้องอีหลาอุ๋งอิ๋ง เป็นบุญวาสนาของ น้องวันใหม่นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็ต้อง ยกความดีความชอบให้ ยายไล่นะครับพอการใช้ที่ไป ถ่ายน้องวันใหม่แล้วก็ ดันน้องวันใหม่ เปรียบเสมือนเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งของพอการใช้นะครับ แต่ว่าก็ ยืนหนึ่งก็เป็นอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพอการใช้แล้วก็บอกไว้ในในคลิปแล้วครับว่า ไปเปรียบเทียบกันบ่ได้นะครับ อีหลาก็เป็นของอี ของอีหลา ยืนหนึ่งอยู่แล้ว น้องวันใหม่ก็เป็นของน้องวันใหม่ พอการใช้ก็ได้ส่องประกายแสงให้น้องมันใหม่เนาะครับแต่ว่า อันนี้ก็ขึ้นกับน้องนะครับมันสิไปต่อยอดกันต่อยอดอย่างใดบ่ แล้วแต่ บุญวาสนาของน้องมันใหม่เนาะครับสิ มีการต่อยอดไป ให้ดังเปรี้ยงๆก็ดีบ่ คิดว่าสิจบแค่นี้ก็ รอชมนะครับรอเบิ่งติดตามต่อไปนะครับ สำหรับหนังวันใหม่นะครับ สำหรับแอดมินนี่ก็บ่ได้มา reaction โดนแล้วครับบักหลานโดนแล้วครับตั้งแต่ reaction อีหลาอุ๋งอิ๋งแต่หาเดือนมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ว่า reaction นะครับก็ ขอฝาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงเข้ามา แย่งนั่นเด้อครับแย่ง แอดมินคนนี้นะครับส่องหน่อยๆนะครับชิดเมืองอาจ ชาแนล ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เด้อครับ ก็สิเฮ็ดคลิป สาวน้อยเพชรแพงเฮ็ดคลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งคือเก่าแล้วครับ ในระหว่างได้ลงหักแล้วนะครับลงหักอีหลาแล้วมันก็ต้อง เดินทางต่อไปนะครับ ขอให้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง มีกำลังใจให้ แอดมินเด้อครับ เดี๋ยวนี้ผู้ติดตามก็หาพันกว่านึงครับเฮ็ดมาหลาย ปีแล้วครับตั้งแต่อีหลาใหม่ๆมันครับ อยากให้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง ซอย ดันซอยเชียร์ในเด้อครับทิศเมืองอาจ ชาแนล บอกกับบอกบ่เป็นหรอกครับบอกว่าเก่งครับ แต่ว่าอยาก นำเสนอนะครับ คลิปนี้ครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องมาเว้าเรื่องน้องวันใหม่ที่กระแสกำลังมาเนาะครับ ก็ขอให้น้องวันใหม่ เฮ็ดโตแบบนี้ไปตลอดนะครับอย่าไป เปลี่ยน เคยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นนะครับเป็นคนสนุกสนุกเฮฮา ก็ต้อง บ่ไปปรับเปลี่ยนเพราะผู้ใดเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้องสวัสดีครับ